ສະບາຍດີท่านผู้ชม มื้อนี้ทางทีมงานออนไลน์หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่ของพวกเราสินำท่านผู้ชมไปติดตามและว่าไปฮู้จักเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวจัดตั้งปฏิบัติการสร้างຂົวข้ามทางในบริเวณโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์มิตรภาพลาวเวียด ส่วนว่าจะเป็นคือในใดนั้น พวกเราไปติดตามฟังการรายงานจากแขนงการที่เกี่ยวข้องกันเลย
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ລຳຄາ ໄຊຍະສານ ຫົວໜ້າຂະແໜງຂົນສົ່ງ ພະແນກໂຍນະຄອນນະຄອນຫຼວງ ติดตามการก่อสร้างຂົวนี้ ซึ่งว่าโครงการดังกล่าวนี้ก็ได้เริ่มมาได้ สี่ห้า เดือนแล้ว ก็ถือว่าอันจะเริ่มสำรวจจนฮอดขั้นตอนว่าอันขุดอันเจาะดินต่างๆเลยเพื่อว่าตอกเข็มเสาเข็มต่างๆ มันซ่านำย้อนว่าเฮาอันเฮ็ดพื้นฐานห้องน้ำเนาะมันก็ซ่าแน่หน่อยนึงเพื่อว่าให้มันมีความแข็งแกร่งต่อจากนั้นแล้วเฮาก็มาเฮ็ดโครงสร้างขึ้นมา ซึ่งว่าอันขัวดังกล่าวนี้ได้รับทุนช่วยเหลือช่วยเหลือล้าจากบริษัทบูกัสดีไซน์จำกัดเนาะถือว่าให้การช่วยเหลือ เพื่อว่าอำนวยความสะดวกในการข้ามทางของนักเรียนที่ว่าโรงเรียนลาวเวียดจุดดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ว่าในแผนของนครหลวงเฮาแก้ไขจราจรแออัดนั้นเนาะและวันนี้ปัจจุบันนี้ก็คือว่าปรับปรุงโครงสร้างก็คือสิว่าคาดหมายว่าจะให้สำเร็จภายในเดือนเก้าเนาะถือว่าให้ทันສົກຮຽນเข้านี้ก็ถือว่าต้นเดือนเก้าหรือว่ากลางเดือนเก้านี่คือนำใช้ปัจจุบันนี้เฮาเฮ็ดโครงหลังคาแน่และก็ประกอบอันน่ะขั้นใดพอขั้นใดมันเป็นโครงเหล็กเนาะหลังจากแล้วแล้วเฮาก็ยกมาใส่เพื่อว่าให้มันได้นำสมใส่คาดว่าจะประมาณนี้แหละเจ้า
โรงเรียนมชมิตรภาพลาวเวียดนามในສົກຮຽນໃໝ່ สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ นี้เนาะก็จะมีใบหน้าใหม่เนาะถือว่าที่เราเห็นเป็นรูปธรรมเนาะเป็นต้นแม่นຂົวข้ามทางโดยจะต้นตอก็จะแม่นนักเรียนเฮานี่แหละเนาะจะได้ข้ามเข้ามาหาโรงเรียนนี้เนาะผู้ปกครองจะจอดเบื้องนั้นข้ามมาเบื้องนี้หรือว่าจอดเบื้องนี้ข้ามไปเบื้องนั้นแม่นได้รับการชี้นำนำพาของภาครัฐที่ได้แก้ไขปัญหาการสัญจรแออัดต่อหน้าโรงเรียนนี่นะโดยเฉพาะผ่านมานี่ก็คือสังคมหรือว่าผู้ปกครองจะอาจจะเห็นเนาะความแออัดของเวลาผู้ปกครองมารับหรือว่ามาส่งนักเรียนในแต่ละเช้าหรือว่าในแต่ละแลงถือว่าแออัดฉะนั้นภาครัฐเพิ่นก็เห็นความสำคัญเนาะของเวียกงานดังกล่าวนี่จึงได้ตัดสินใจเนาะเพื่อชอกหาวิธีทางแก้ไขโดยเฉพาะแม่นเพิ่นได้สร้างຂົวเนาะຂົวข้ามทางหั้นถ้าว่าได้ຂົวตัวนี้แล้วเนาะทางนักเรียนเนาะผู้ปกครองหั้นก็จะมีความสะดวกขึ้นตื่มเนาะในการมารับมาส่งก็หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุเนาะในการข้ามทางของลูกหลานนักเรียนเนาะ
และนี่ก็เป็นโสมหน้าใหม่อันหนึ่งของສົກຮຽນ สองพันยี่สิบสาม-สองพันยี่สิบสี่ ที่ว่าเกิดมีຂົวข้ามทางอยู่ในบริเวณของโรงเรียนมัธยมศึกษาสมบูรณ์มิตรภาพลาวเวียดนาม ซึ่งจะเป็นเงื่อนไขอันหนึ่งในการสร้างความสะดวกให้กับน้องนักเรียนครูอาจารย์รวมทั้งประชาชนในเขตใกล้เคียงได้นำใช้ขัวดังกล่าวเพื่อหลีกเว้นจากการเกิดอุบัติเหตุ